โอ้โหมีรูปตาด้วยมีตรงนั้นด้วย ชมพูบ้อง
안녕하세요 여러분 สวัสดีทุกคนนะฮะ วันที่ ห้า นะฮะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ วันนี้ทำอะไร <laughs> วันนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะฮะ เพราะว่าเราอยู่ในห้องอย่างเดียว <laughs> เราอยู่ในห้องอย่างเดียวจริงๆนะฮะ ถึงตอนเช้าเราจะไปแวะไป บิ๊กซีแป๊บนึง แต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องนะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะฮะ แล้วก็ได้เจอไอเทมที่เรา เออไม่ได้ตามหานะฮะ แต่ว่าเราเจอไง แล้วก็เลยว่าจะมากินนะฮะ ซึ่งก็คือตัวนี้ น้องซันสุนะฮะ รสขนม เอ่อ อ่านไม่ออก กลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ ก็พี่การพี่ซานได้คิดของรสนี้มานะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกปากเราหรือเปล่านะฮะ ไหนๆก็เจอแล้วเลยจะมาชิมนะฮะ อันนี้คือเป็นการชิมครั้งแรกเลยนะของรสเนี้ย แต่รสอื่นนะกินหมดแล้ว แต่ไม่ได้รีวิวนะ แต่กินหมดแล้ว แต่ที่ชอบก็คือรสสับปะรดภูแลอะไรสักอย่างนั้นอร่อยมากจริงนะ จริงๆ เดี๋ยวจะลองชิมแล้วนะฮะ รสชาติจะเป็นยังไงวะ มันจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงหรือเปล่า อืม อืม เฮ้ย <laughs> เฮ้ย มะม่วง <laughs> เฮ้ย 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 มันมะม่วงมากอะ แล้วมันมีกลิ่นหอม เหมือนเป็นข้าวเหนียวจริงๆโผล่ออกมาด้วย เฮ้ย มันดื้อ มันดื้อมาก โอ้ my god นี่รีวิวให้เขาโดยที่ไม่ได้เงินอะไรสัก <laughs> ไม่ได้อะไรนะ แต่มันอร่อยจริงเว้ย ซันสุต้องไปตามนะฮะ อืม อืม The best อืม อร่อยจริง ขอตัวไปกินต่อก่อนนะฮะ คิดว่าน่าต่อจากนี้ไปนะจะได้ซื้อบ่อยๆ <laughs> มันอร่อยจริงว่ะ เฮ้ย ไปตั้ม
ในครั้งนี้นะคะ สุดท้ายแล้ว วันนี้เรเราจะได้ตัวแทน
ค่ะ
มีเทคนิคหรือว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับน้องๆไหมว่า
สวัสดียามค่ำคืนนะฮะ เดี๋ยวสภาพหน้าก็คือง่วงนอนแล้ว
สามารถพิชิตใจพี ดีของเราในปีนี้ได้ค่ะ
ตอนนี้เวลาสามทุ่มนะฮะก็
นะคะบิวตี้มองว่า สี่
ตอนนี้กำลังนั่งดูมิสแกรนด์ขอนแก่นอยู่นะฮะ
ปี แต่สิ่งที่
ชีวิต
มองในปีนี้ที่มอง
ชีวิตติดนางงามนะฮะ
เราต้อง
ประกวดอะไรก็ดูหมด งงมาก
ตั้งมั่นตั้งเป้าเป้าหมายคือแน่วแน่ชัดเจนว่าฉันต้องการเป็น
สภาพ ความสุข พรุ่งนี้จะต้องไปทำงานแล้วนะฮะ ก็รู้สึกใจหายใจวิวมาก เพราะว่าอยากอยู่ในห้องต่อนะฮะ ไม่ได้อยากไปไหน
ไม่ได้คิดว่า
รู้สึกขี้เกียจขี้ใจเวอร์ แต่มันก็ต้องไป เพราะว่าถ้าไม่ไปมันจะไม่จบนะฮะ
ชัดเจนว่า
เนี่ยอีคู่มือฝึกประสบการณ์เนี่ย <laughs> แต่มันจะไม่จบนะฮะ
แกรนด์คอน
โอ้ย
ไปอยู่เป็น
โอ้ รุนแรงมาก
อันดับหนึ่งบนเวที Miss Grand Thailand
งั้นยังไงขอตัวนะฮะ เจอกันวันพรุ่งนี้วันที่หกนะฮะ พฤศจิกายนนะฮะ วันนี้ก็ขอตัว บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้จ้า ทำไมหน้าบวมนึง สวัสดีนะฮะ สวัสดีวันที่หกวันนี้ก็ต้องไปฝึกงานแล้วนะฮะ ก็ ฝึกงานกันต่อไปนะฮะ ทำไมหน้าบวมวะ เพราะเรากินเยอะเกินไปหรือเปล่า งั้นเดี๋ยววันนี้จะกินน้อยๆลงละ สภาพ
ไกลวะ สงสัยต้องทำงานอีกเส้น
หนาวมาก
เรากินได้ไหม แม่
สวัสดีนะฮะ สวัสดียามค่ำคืนของวันที่เท่าไหร่วะ วันที่หกนะฮะ ขอใช้ที่คอมแป๊บหนึ่ง นี่ก็ได้เสียโอกาสได้กินอันนี้นะคะ ไอศติมนะฮะ หลังจากที่เราได้กินหมูกระทะ ซึ่งหมูกระทะวันนี้ต้องขอบคุณพี่จุ่มนะฮะ พี่จารุวรรณเนาะใช่ไหม
เออ
พี่จารุวรรณนะฮะ พี่แก บอกว่าสัญญาว่าถ้ากลับจากทัศนศึกษาแกจะเลี้ยงหมูกระทะ ซึ่งแกเลี้ยงจริงวะ แต่ประเด็นคืออีนี่ได้ผลพลอยได้ด้วยได้ยังไง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรขอบคุณพี่จุ่มนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่กินของหวานแล้ว เพราะพี่ปังปอนได้พูดไปว่า กินข้าวไม่กินหวานสันดานอีต้านะฮะ
สันดานมึงค่ะ
เราต้องกินนะฮะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อันนี้เป็นไอติมอันนี้นะ แค่ <laughs> นั้นแหละ
หกตีมึงนะ
กูเธอ หวานเจี๊ยบ แซ่บอยู่ กินน่าอร่อยมากเนาะ ถ้าบอกว่ามาจากญี่ปุ่นก็คงเชื่อแหละเพราะว่า คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ชอบกินอะไรหวานๆซึ่งถ้าเป็นของหวานเนี่ยเขาก็จะกินแบบหวานเลย แต่จะไม่ถึงอินเดียไม่ถึงขั้นอินเดียที่กินแบบหวานแบบโคตรพ่อโคตรแม่อันนี้จะกินได้อยู่ อืม ขอตัวไปฟินก่อนนะฮะ เดี๋ยวอีกสักนี้ก็จะก็คงจะมาถ่ายวิดีโอเลยมั้งหรือไม่ก็ไม่ถ่ายดีกว่าไม่ถ่ายดีกว่าปิดปิดวันนี้เลยแล้วกัน ถ้าวันนี้ก็ขอบ๊ายบายเลยนะฮะ เจอกันพรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะจ๊ะพรุ่งนี้วันที่เจ็ด วันอังคารที่แสนรักของเรา <laughs> ถามว่าทำอะไรพรุ่งนี้ฝึกงานต่อจ้า แล้วเราฝึกงานอีกตั้งสองเดือนกว่านะฮะ ทำไมรู้สึกมันหูจังแล้วช่างมาเถอะบ๊ายบาย สวัสดีนะฮะสวัสดีวันที่เจ็ดนะฮะเดือนพฤศจิกายน เสียงอาจจะดังนิดนึงนะฮะเพราะว่าอยู่ข้างนอกระเบียง ระเบียงของสำนักงานนะฮะตอนนี้ก็มาถึงสำนักงานแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ทำงานอะไรก็เลยมานั่งถ่ายวิดีโอนี่แหละ วิวดีนะ รถถนนเต็มคาราเบลเลย สวัสดีนะฮะสวัสดียามค่ำคืนของวันที่เท่าไหร่นะ วันที่เจ็ดแหละ วันที่เจ็ดนะฮะวันนี้ก็ เรียบง่ายเฉยๆนะฮะวันนี้ไม่มีหาโอ้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำว่าฝึกงานฝึกงานและฝึกงาน เป็นฝึกงานที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้มีอะไร ให้เป็นคอนเทนต์เท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมานะฮะก็ นะจ๊ะ <laughs> วันนี้ก็เลยจบลงแบบง่ายๆเรียบง่ายแล้วก็ไม่มีอะไร ดังนั้นยังไงก็ บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้วันที่แปด นะจ๊ะ อันยอง สวัสดีนะฮะสวัสดีวันที่เท่าไหร่วะ วันที่แปด
เจ็ดโอ้เออแปดเมื่อวานเจ็ด
แปด โอ้ย วันนี้เป็นวันที่ครบรอบที่มาชิโฮกับเยดำจากเราไปนะฮะ <laughs> ผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะฮะที่เยดำกับมาชิโฮออกจากวง Treasure ไป แต่ว่าเขาก็ยังเป็น Treasure ตลอดกาล
ไม่ใช่ออกเดี๋ยวออกไปสักพักแล้วแต่เพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการ
ยานั่นแหละก็วันที่ออกแบบเต็มเต็มคาราเบล นี่ก็เป็นวันทำงานแบบ ต่อพ่อนะฝึกงานอีกแล้ว Oh my god <laughs> มุมนี้ดีเพราะแสงส่อง สวัสดีหน้าหยือ สวัสดียามบ่ายนะฮะ Sorry ที่ตาแดง อือหือมันตาไปเจอกับแดดมามันแดงแปรดเลยอะ โอ้โห
อย่า
ขอนั่งเล่นสักพักนะฮะ แล้วก็จะไปปริ้นงานเอกสารต่อ Oh my god
ว่ามันมันเล็บได้ง่ายกว่า เพราะมันเป็นรหัสที่
อันยองนะฮะ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากการฝึกงานนะฮะ ก็ อีกแล้วนะฮะ ถ้าคนจะเห็นมุมนี้ทุกคนจะรู้เลยว่าจะทำอะไร ซันสูนนั่นเอง <laughs> ครั้งที่แล้วก็รีวิวไปแล้วว่ารสข้าวเหนียวมะม่วงเป็นยังไงนะฮะ ก็คืออร่อยมาก แต่ครั้งนี้ก็จะมาชิมรส อะไรนี้ รสไอศครีมเมลอนนะฮะ กลิ่นไอศครีมเมลอน วันนี้ยังไม่เคยกินนะฮะ ก็จะลองชิมดู อืม อืม <laughs> ก็ก็กินได้สำหรับคนที่ชอบกินเมลอนน่าจะถูกใจนะฮะ มันเป็นมันได้กลิ่นเมลอนแล้วก็อร่อยด้วย แต่ว่าสำหรับอีนี่นะฮะ อีนี่รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบกินเมลอนเท่าไหร่เออ แต่ก็กินได้ไม่ได้รสชาติแย่เลยนะ แต่ว่าอีนี่รู้สึกไม่ค่อยชอบไง ไม่ค่อยชอบเมลอนอยู่แล้ว ก็โอเคโอเคกินได้กินได้กินได้ <laughs> อร่อย สำหรับคนที่รักเมลอนน่าจะเวอร์เวอร์เลยแหละ เพราะกลิ่นมันแรง กลิ่นมันแรงอยู่เมลอนเลยอ่ะ <laughs> นะฮะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ นะจ๊ะ อารมณ์คือรสชาติมันไม่ได้แย่เว้ย แต่เราแหละที่แย่เพราะว่าเราไม่ชอบกินเมลอน และสำหรับคนที่ชอบกินเมลอนก็จะอร่อยนะจ๊ะ โอเค โอเคนะจ๊ะ สวัสดียามสามทุ่มนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะ นอนแล้วนะฮะ ก็ ก็ง่วง ก็ก็ต้องไปอาบน้ำนะฮะ วันนี้ก็โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ ฝึกงาน นั่นแหละ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรด้วยเพราะว่า ฝึกงานไง <laughs> ก็ไม่ว่างมาถ่ายอะไรเลยนะฮะ ก็จะถ่ายแค่กรุบกริบกรุบกริบนะ ให้พอเห็น <laughs> อะไรแค่นี้ ยังไงก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบ วันนี้วันที่เก้า บ๊ายบาย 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 สภาพวันนี้ไม่ไหวเลยนะฮะ
ตื่นเช้ามันโปรอยู่แล้ว
น้องที่ตื่นเช้า
กูจะใส่สายเดี่ยวมาแหละแต่มันจะเกินไปไหม
น้องที่ตื่นเช้า
เห็นไหม
คือน้องที่มาภูบ่บิดอีกแล้ว
ตื่นเช้ามัน มันต้องให้เวลามันยุบ
ไม่รู้จะเข็ดสักที
คือแต่งตัวมาเหมือนเดินขึ้นดอยเชียงใหม่ ดอยเชียงใหม่ที่ว่าก็คือม่อนแจ่มอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ เออ ปวดอึว่ะ
ข้างบนแล้วมองไม่เห็น
แล้วเท้าด้วย
อุ้ย
แล้วก็โล่ง
เนี่ยมันจะท้อแค่ตรงนี้แหละ
ตรงนู้นก็ถอด ไม่ใช่แค่ตรงนี้ อืมเจอฉันเห็นแล้วอ่ะ
คุณครูไปสอนนักเรียนเป็นไงบ้าง
โดนเด็กน้อยกินหัวเลย เราเรื่องกันแล้ว
คำเลยเสาหัก
เอออาคือ แต่กำลัง ฉันไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เออจริง
เออไม่มีที่จอดรถอะจริงๆเข้ามาแล้วไม่ต้องเลย
มันวันเสาร์ด้วยแหละ แล้วก็เห็นหมอกเยอะนี่แหละ
แต่มันไม่เหมือนเมื่อวานนะ
กระเป๋าใหญ่บ่ได้ซื้อๆบ่มีหยัง อันนี้น่าจะเป็นความจริง
เออใช่ตอนมาครั้งแรกไม่ได้เข้าถึง
ต้องถ่ายมุมนี้สินะ เมื่อกี้มุมเสยเห็นแต่เนียง
เอ็มกับไอ้ ไอ้เอ็มกับไอ้ต้าแห้วอยู่แล้ววะนี่
หนูเสร็จแล้วมีกล้อง
ภาพที่คนอื่นมา ภาพที่ฉันมา
เออคนที่ไม่รู้ตัวไหนของริม
อุ้ยเหี้ย
ขออนุญาตถ่ายย้อนแสงนะฮะ <laughs> คนมันเยอะเกินไป สวยมาก วันนี้มาคุ้มมากเลยฮะ โอลา <laughs> สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้พูดคลิปเปิดอะไรเลยก็สวัสดีนะฮะ สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ซึ่งเมื่อเช้าก็ได้เห็นแล้วว่าเราได้ไปเที่ยวที่ภูบ่อบิดนะฮะ อีกครั้ง again เนื่องจากว่าพี่ๆเขาชวนก็เลยไปนะฮะ แต่ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีนะฮะ ที่ว่าเราขึ้นไปพอดีก็มีทะเลหมอกที่สวย ถือว่าคุ้มกับการได้ขึ้นไปมาก แล้วก็ได้ไปลงจากภูบ่อบิดก็ไปกินข้าวเปียก แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรก็ถ่ายแค่ข้าวเปียก <laughs> ซึ่งมันก็คือก๋วยจั๊บนั่นแหละ ก็ถ่ายมาแค่นั้น แล้วก็ตอนเย็นก็ได้ไปตลาดเลาะเลยนะฮะ แล้วก็ถ่ายอะไรไม่ได้มาก เพราะขี้เกียจเซ็นเซอร์หน้าคนนะฮะ ก็ ก็ถ่ายแค่ปลาหมึก แล้วก็บรรยากาศตรงน้ำพุพญานาคแค่นั้น สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ตอนนี้เรากำลังพำนักอยู่ที่ประเทศเลยนะฮะ ฝึกงานอยู่ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้อยากบอกตามตรงว่าก็ยังปรับสภาพกับอากาศไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าแดดมันแรงมาก ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงข้างหลังนะฮะ ก็จะเป็นเสียงมิสแกรนด์ชลบุรีนะฮะ <laughs> ความสุขของกระเทยแก่ <laughs> ถ้ายังไงก็ขอตัวก่อนนะฮะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ say goodbye bye bye.